แก่นธรรม ธรรมะบรรยายโดยท่านอาจารย์ทรงกลดมั่นสิงห์ เสียงอ่านและดนตรีบรรเลงโดยณัฏฐ์สุชญา ภาตุบุตร ยี่สิบสี่ นิจจังคลอดมาจากอนิจจัง อัตตาคลอดมาจากอนัตตา แสดงธรรมกลุ่มต้นบุญเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านทรงกลด ที่หลวงปู่ชาสอนไว้ว่า นิจจังมันคลอดออกมาจากอนิจจัง อัตตาก็คลอดมาจากอนัตตา ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมหลวงปู่ชาสอนอัตตา ก็ธรรมมันเป็นอนัตตานี่ ก็สิ่งทั้งปวงมันไม่เที่ยง เป็นอนิจจังนี่ ทำไมหลวงปู่บอกว่า นิจจังคลอดออกมาจากอนิจจัง อัตตาก็คลอดมาจากอนัตตา พอเราปฏิบัติไปถึงตรงนั้น อ้อ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อเดินมรรคจิตจนจิตก้าวข้ามโคตรปุถุชน เข้าสู่โคตรอริยชน ในวงเล็บโคตรภูญาณ เรียกว่าถึงโลกุตตรมรรคแล้ว ตรงนั้นมันก้าวข้ามอนิจจังไปสู่นิจจังแล้ว ปัญญาหรือความเห็นที่เกิดตรงนั้นที่เรียกว่าโลกุตตรปัญญา มันเที่ยงเข้าไปแล้ว ไม่กลับกลอกแล้ว เห็นอย่างไรก็เห็นอย่างนั้น จวบจนนิพพานโน่น และเมื่อออกจากอนัตตา หมายความว่า ออกจากความไม่มีแก่นสารสาระตัวตนของขันธ์ห้าได้ ที่ออกมาก็คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นเอง จิตที่บริสุทธิ์นี่แหละ มันคลอดออกมาจากความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตา เพราะเมื่อเห็นอย่างนั้น จิตก็ไม่เข้าไปยึดมั่นหมายมั่น เกาะเกี่ยวอีกต่อไป จิตจะวิมุตติออกมาเป็นจิตล้วนๆ ที่หลวงปู่ชาบอกว่านี่แหละอัตตาละ แต่เป็นอัตตาที่หาตัวตนไม่ได้นะ เพราะจิตมันว่างตรงนี้ หลายท่านอาจไม่เคยได้ยินได้ฟังแบบนี้มาก่อน ยิ่งพวกเจ้าตำราหากได้อ่าน ต้องนึกแย้งเถียงในใจอย่างแน่นอน ผมก็ตอบตามที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละ หลวงปู่ชาจะสอนลูกศิษย์พวกเจ้าตำรา นักคิดนักเขียนธรรมะทั้งหลายเสมอว่า เวลาไปแสดงธรรม ประกาศธรรม ให้เอาความจริงไปแสดง อย่าเอาความจำไปแสดง ความจริงที่ออกมาจากจิตนั่นแหละ คือความจริงแท้ แต่ถ้าเป็นความจำ ความคิด สำนวนโวหารทั้งหลาย แม้จะดูดี แต่มันก็หาใช่ของแท้ไม่ หรือทำบางอย่างก็แสดงไปด้วยความเข้าใจว่าถูกต้อง แต่พออ่านดูแล้ว จิตมันโต้กลับออกมาทันทีว่า อันนี้ไม่ใช่ ไม่ถูก เพราะมันเห็นของถูกของใช่มาแล้ว